คุยจนว่าไฟไหม้เบิด ใส่เกียร์บ่บุปลาเพิ่น
กูก็สิไปปิ้งเอาปลาเค็ง ปิ้งแม่นเบิดโตเลยสิ
โอ้ยมันสิไว้ให้หมาแล้วเนาะ ปิ้งแล้วบ่กินเลยนะอ่อน
ปลาเค็งมันมีแต่ตัวใหญ่กว่าอันที่เอามามื้อนั้น
ตัวละสามสิบตัวละเท่าถึงเด้อ
ตัวละสามสิบตัวละเศร้าตัวละสี่สิบผลมึง ปลาเค็งซ้ำนี่ส่วนกูไปถามกูกูบ่กล้าซื้อดอกเว้ย ตัวเดียวนึงไง ซื้อเขาโลดแล้วมันไปกินป้อมพะนาวเลยมันไปกินแม่เลย เอา ผู้ใดนอว่า กูก็ได้กินป้อมบ่ได้มาดังไฟเฮ็ดพะนะ กินแม่นอยู่มันแพงก็ดอกเว้ยดอก หาได้อยู่แม่ว่าจั่งซี้ แม่นอยู่ดอกเนาะกูหาได้เนาะ หาได้แม่นอยู่
เอาตกบ่อยากไปใส่มาใส่จื้น
อือ
แห้งเติบเบิ่งน้ำมันไหลเต็มหน้านี่เต็ม
เพื่อนนี่เทิงฝนเทิงลมไปใส่เบ็ด ยามเบ็ดสองเที่ยวหนาวหลายมาเลย ยายหมายว่าเมียกับเมียโลดแต่กูได้ทองมาว่านแล้วล่ะพะนะ
เออใหญ่อยู่เป็นกัน ผู้อื่นบ่ได้เจ้าของบ่ได้จังยาก
เออ เมียกับเมียโลดกูได้ทองมาว่านแล้วล่ะพะนะ
มันบ่ทันได้จังอยู่ทันได้อยู่ว่าติ
อืม เมียยังว่าเถียงกันว่าเลย
อยากกินอีก บอกผู้อันพ่อใหญ่แหว ว่าคันน้ำมัน ป่าน้ำแดงมันขึ้นโทรมาเอิ้นให้เด้อรถสะพานมูลน่ะก็บ่เห็นโทรมาจักเที่ย
เขาเอาแตกบืนบึ้มอยู่
เขาเอาแตกลืมๆอยู่อันซุ่มลงป่าเขาเว้าสู่ฟัง ผู้ข่อยก็ไปเอารถนั่นล่ะว่าซั่นเขาว่าเอ้า ก็ซั่นก็บ่เห็นโทรมาจักเที่ยซั่นดอก
เอาโคกนัวเอาบ่ทิ
โคกตำตัว
มันบ่แตกออกจากกันเนาะ
เออตำเลย นี่เอาโคกมาให้มันหน่อย
งานมาสื่อทานก่อน
โคกนัวเลยเนาะ
เอาเอาต้มสุกสักวันจังเมียเด้อมะลิ
สั่งก่อนสื่อทานข้าวก่อน เราตัวคือ เรา
พ่อเอาไปใส่ล่ะ